วันนี้วันที่ 16 เนาะ ฝนตกเยอะนะคะทุกคนเนาะ ที่เชียงรายนะคะ ฝนตกเยอะมากเลยทุกคน ดูสิ ตกเยอะมาก ดีนะช่วงนี้โรงเรียนปิดเนาะ ดู ตกตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะคะ ฝนตก ที่ไหนตกมั่ง ที่เชียงรายฝนตกนะคะ ตกไม่หยุดนะ คิดว่าวันนี้ เมื่อวานก็ทั้งวันนะทุกคน ฝนไม่หยุดเลยเมื่อวานนี้ ฝนตก บ้านใครตกมั่งเนาะ บ้านยายวันฝนตก